ถ้าเราพูดถึงว่า แหล่งจ่ายพลังงานเราเนี่ย ในมอเตอร์ไซค์เราเนี่ย มันจะมี กี่แบบก็ช่างอ่ะที่เป็นแหล่งไฟฟ้าของทั่วไปอ่ะแต่ถ้าเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์เราเองเนี่ย มันมีแค่สองแหล่ง แต่เชื่อไหมว่า จะช่างใหญ่ช่างเล็ก ช่างเก่งประสบการณ์สูง หรือช่างที่ มีความรู้มากๆ ก็อาจจะตกม้าตาย ด้วยเรื่องแบบนี้ก็ได้ เรามาลองดูกันครับว่า เมื่อผมพูดถึงเรื่องแหล่งจ่ายแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรกับเรานะครับโดยเฉพาะหลายๆคนที่มาเรียนด้วยเหตุผลนี้นะต้องชื่นชมเขานะที่เขากล้าพูดว่าผมมาเรียนเพราะผมก็ไม่อยากให้ช่างหลอกเราอันนี้คือความรู้สึกจริงๆเขาไงครับ เพราะเหตุอะไรครับเพราะเหตุผลว่าช่างเนี่ย เป็นอาชีพ ที่มีเกียรตินะ ช่างนี่เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีเกียรติหมายความว่าไงครับ ได้รับการยอมรับว่าแก้ปัญหาถูกไหมครับช่างนี่คืออาชีพที่ทำการแก้ปัญหา แต่ในอาชีพช่างเองก็ มีปัญหาเหมือนกัน มีปัญหาที่อย่าง ชื่ออะไรนะลูก ชื่อเอเนี่ยได้สะท้อนออกมาว่าที่บางคนเขามาเรียนหนังสือหรือบางคนที่เขาพยายามเซิร์ชหาข้อมูลเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เขาไม่รู้ไง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้นอกจากรถเขาที่มีปัญหาแล้วเนี่ย คือเขาไม่รู้ว่าช่างจะหลอกเขาหรือเปล่า ใช่ไหมครับ งั้นเรามาเรียนรู้วันนี้เรื่องของแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะตอบโจทย์เราได้นะครับทั้งในฐานะที่เราเป็นผู้ไปรับบริการ ทั้ง ที่เราเป็นช่างด้วย ว่าไอ้สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วล่ะแต่ลองฟังผมพูดแล้วลองวิเคราะห์ดูว่า หลังจากที่ฟังผมแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรนะครับได้เยอะแน่นอนครับลองดูนะ ตอนนี้เรามาพูดถึงว่าแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าในมอเตอร์ไซค์เราเนี่ย มีแค่สองแหล่ง สองแหล่งที่ว่านั้นเกิดจาก การทำปฏิกิริยาทางเคมีที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่ กับอีกแบบหนึ่งเกิดจากการเหนี่ยวนำของขดลวดกับสนามแม่เหล็ก แล้วเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้น ตามกฎมือขวาของนายไมเคิลฟาราเดย์ บางคนถามผมว่า อาจารย์ครับช่วยอธิบาย การทำงานของ หลักการทำงานของกฎมือขวานายไมเคิลฟาราเดย์ให้ผมฟังหน่อยครับว่า ถ้าเกิดสนามแม่เหล็กทิศทางนี้ จะมี เส้นทางเดินของไฟฟ้าแบบไหนอย่างไร คำตอบง่ายๆครับ คนทั้งโลกเขาเชื่อว่านายไมเคิลฟาราเดย์พูดจริง แล้วเขาก็เชื่อมานานแล้ว ว่าถ้ามีสนามแม่เหล็ก กระทำตัดกับขดลวดแล้วจะเกิดพลังงานไฟฟ้าออกมา คำตอบง่ายๆที่สุดเลยครับ มึงเชื่อเขาเหมือนที่เขาเชื่อกันเถอะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งสนใจกดมือขวาสนามแม่เหล็กทางนี้ปล่อยไฟไปด้านนี้จะเกิดสนาม เชื่อผมเถอะ เพราะอะไรครับ คนเขาเชื่อทั้งโลก เชื่อแล้วว่าอ๋อไอ้ที่ไมเคิลฟาราเดย์พูดมาน่ะ มันคือความจริง คือถ้าเอาสนามแม่เหล็กตัดกับขดลวด มันจะเกิดไฟฟ้าออกมา ง่ายขึ้นไหม นะ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้ไปคิดทฤษฎีแข่งกับไมเคิลฟาราเดย์ว่าจริงหรือไม่จริงเรามีหน้าที่แค่เอาสิ่งที่เขาบอกอะไปใช้แล้วคนก็ใช้ทั่วโลกถ้าคุณจะเชื่อเขาสักคนนึงมันก็ไม่ผิดอะไรหรอก ใช่ไหมครับ โอเคเนาะทีนี้และไอ้พลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในมอเตอร์ไซค์เนี่ย มีสองแหล่งเนี่ย แบตเตอรี่หลายคนเนี่ย รู้จักอยู่แล้วล่ะ บางคนบอกอาจารย์ครับแบตเตอรี่หน้าตายังไงไม่รู้จัก อันนี้ก็ค่อนข้างหนักเนาะ อาการเริ่มหนักงั้นอย่าไปกลัวว่าช่างจะหลอกเลยครับ คุณต้องศึกษาเยอะๆแล้วล่ะถ้าแบตเตอรี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอ่ะโอเคแต่ก็ให้ดูไว้ก็คือประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้แบตเตอรี่ นะครับ ทีนี้แล้วเอาแล้วไอ้ไฟที่มันเกิดจากขดลวดกับสนามแม่เหล็กอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ พอดีอาจารย์ไม่ได้มีของจริงให้ดูนะเดี๋ยวค่อยไปดูตอนภาคปฏิบัติ ก็คืออยู่ที่ล้อแม่เหล็ก นะครับ แล้วมันก็จะมีขดลวด จากนั้นจากขดลวดเนี่ยก็ต่อออกมาเป็นสายไฟขึ้นมา เอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยเราเรียนถึงตรงนี้เรารู้แล้วว่ามีขดลวด ที่สร้างไฟออกมาจากแมกนีโต คือไม่ใช่ออกจากแมกนีโตนะครับออกมาจุดที่อยู่ของแมกนีโตแหละอยู่ที่ใกล้ๆส้นตีนเราอะถ้าเป็นรถเกียร์นะสตาร์ทเท้าเนี่ย นะครับ ขดลวดที่เป็นสายไฟโผล่ขึ้นมาเนี่ยบางคันก็โผล่มาสีเหลืองสีขาว บางคันก็โผล่มาแค่สีขาวเส้นเดียวบางคันก็โผล่มาสีขาวสามเส้นเขาไปว่ากันอีกทีนึง นะครับว่ามันเป็นเฟสเดียวสามเฟส นะครับมีขดลวดไฟแสงไหมหรือไม่มีขดลวดไฟแสงเดี๋ยวไปค่อยไปว่ากันในเชิงลึก แต่แหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ย มีอยู่สองแหล่งนั่นแหละไม่แบตเตอรี่ก็แหล่งจ่ายจากแมกนีโต แมกนีโตทำงานร่วมกับขดลวดนะต้องพูดอย่างนี้แมกนีโตทำงานร่วมกับขดลวดหมายถึงว่าถ้ามีแมกนีโตอย่างเดียวไม่มีไฟอะ ถ้ามีขดลวดอย่างเดียวก็ไม่มีไฟอะ ถ้ามีทั้งแมกนีโตและมีขดลวดก็ไม่มีไฟอะ จนกว่าจะทำงานร่วมกันในลักษณะที่เรียกว่าการตัดกันของสนามแม่เหล็ก ก็คือ ล้อแม่เหล็กเกิดการหมุนนั่นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวภาพบางทียังไม่เห็นของจริงบางคนไม่รู้ก็เดี๋ยวรอสักครู่ นะครับ คำถามคือเอ้าความรู้ตรงนี้เอาไปใช้อะไร ความรู้ตรงนี้ไปใช้ว่าไฟจากแมกนีโต เป็นไฟกระแสสลับเสมอ ไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฟกระแสตรงเสมอ แล้วถามว่าในรถเนี่ยต้องการไฟกระแสตรงหรือกระแสสลับ ถ้าเลือกได้มันเลือกกระแสตรงทั้งหมดแหละ ยกเว้นว่าบางตัวที่มันต้องใช้กระแสสลับ อย่างเช่นในรถ ระบบแมกนีโต CDI อันนี้จำเป็นต้องใช้ไฟจากแมกนีโต ถามว่าบางคนบอกว่าอ้าวจานแล้วรถไฟหน้าในพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ไฟแมกนีโตจริงๆมันไม่ได้บอกว่าต้องใช้ไฟแมกนีโต แต่เพียงแต่ว่าถ้าเลือกเป็นไฟกระแสตรงได้ก็จะดีแต่บังเอิญว่าเขาออกแบบมาแค่นั้นให้ใช้ไฟแมกนีโต ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนงั้นถ้าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าเลือกไฟกระแสตรงได้ ก็เลือก แต่เพียงแต่ว่าเวลาเราไปใช้งานจริงๆไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยรถผมเป็นแมกนีโต CDI เอาไฟกระแสตรงเข้าไปได้ไหมไฟดีกว่าไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไข นะครับซึ่งไอ้ความรู้ตรงนี้ไม่มีเนี่ยพังมาเยอะแล้วพังยังไงครับ รถที่มันใช้ไฟไม่ตรง อยู่ๆคุณไปเปลี่ยนหลอดเป็นหลอด LED แล้วคุณก็เอาไฟแมกนีโตจ่ายเข้าไปเลยทำงานได้ครับแต่ว่าหลอดนั้นจะอยู่ได้นานหรือไม่อันนี้ก็เกิดจากการที่ ไม่รู้จริงหรือไม่เข้าใจที่แท้จริงเข้าใจแค่ว่าไฟเข้าไปแล้วหลอดติดก็โอเค แต่ไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วความต้องการของโหลดตรงนั้นหรือจริงๆแล้วเขาต้องการแบบไหน ใช่ไหม ทีนี้เรารู้จักแหล่งจ่ายแล้ว งั้นแหล่งจ่ายมีสองแหล่งแตกต่างกันตรงที่แหล่งจ่ายหนึ่งเป็นไฟแมกนีโตอีกแหล่งจ่ายหนึ่งเป็นไฟแบตเตอรี่แต่ถ้าเป็นไฟแบตเตอรี่เรารู้มาอีกอันหนึ่งคือว่าถ้าเป็นไฟแบตเตอรี่คือไฟกระแสตรง ถ้าไฟจากแมกนีโตเป็นไฟกระแสสลับ โอเคนะ ทีนี้ข้อดีของไฟกระแสสลับบ้างล่ะ เมื่อกี้บอกแล้วนะไฟกระแสตรงนี้มันค่อนข้างเป็นไฟที่ดีนิ่งใช่ไหมก็เลยหลอดไฟต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าไม่ถูก fix ไว้ด้วยหลักการทำงานเนี่ย มันก็ควรจะเป็นไฟกระแสตรง แต่เพียงแต่ว่าไฟกระแสตรง มันมีข้อเสีย คือ ใช้แล้วมันหมดไป จำเป็นต้องมีการชาร์จ ส่วนไฟกระแสสลับมีข้อดีคือ หากเครื่องยนต์หมุน ไม่มีหมด ถ้าขดลวดไม่เสื่อมล้อแม่เหล็กไม่มีปัญหาครับนี่คือข้อดีของไฟแมกนีโต เขาก็เอาไฟจากแมกนีโตเนี่ยที่เป็นข้อดีขณะที่เครื่องยนต์หมุนเนี่ย เอาไฟจากแมกนีโตเนี่ยไปเติมให้กับไฟแบตเตอรี่ที่มันใช้แล้วหมดไป เราเรียกการเติมนี้ว่าชาร์จ แต่การชาร์จที่ถูกต้องคือต้องเอาไฟกระแสตรงจากแมกนีโตไอ้จากแหล่งจ่ายไหนก็ช่างอ่ะ ไปเติมให้กับแบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่เป็นไฟกระแสตรง อยู่ๆคุณจะเอาไฟกระแสสลับไปเติมให้กระแสตรงไม่ได้ นั่นคือจึงมีเหตุผลว่าทำไมระบบ ไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ จึงต้องมีตัว ชาร์จ ที่เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าไดโอดก็คือทำการแปลงจากไฟกระแสสลับ ที่มาจากข้อดีของไฟแมกนีโตนั่นเองไปชาร์จหรือประจุให้กับไฟ แบตเตอรี่นั่นเอง เห็นไหมครับนี่ก็เป็นความรู้ที่ต่อเนื่องกันมา ใช่ไหมทีนี้ผมจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอย่างที่หลายคนตอบว่าอาจารย์ผมมาเรียนนี่ผมกลัวว่าเขาจะหลอกผม เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขาจะหลอกไม่หลอกมาดูกันนะครับ สมมุติว่าผมมีรถคันหนึ่งเป็นยี่ห้อ Honda Wave เอาเวฟแล้วกันนะเวฟคนทั่วไปน่าจะรู้เวฟ100เวฟ110นะมันจะเป็นเวฟ100เวฟ110เวฟ100อะไรก็ช่างนี่เป็นหัวฉีดก็ช่าง นะนี่เป็นคาบูก็ช่างนะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งถ้าใครที่เป็นผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ จะพบว่าเวลาต้องการใช้ไฟหน้า ใช่ไหมต้องการใช้ไฟหน้าเนี่ย ใช้ได้เมื่อไหร่ครับ ใช้ได้เมื่อไหร่ ใช้ได้เมื่อเครื่องยนต์หมุน โอเคไหมครับ แล้วถ้าเป็น PCX อ่ะPCX นี้ไม่ต้องติดเครื่องเปิดกุญแจ ไฟหน้าก็ติดได้ สิ่งสองสิ่งเนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย มันบอกอะไรเราครับ จากความรู้ที่เราพูดถึงเรื่องแหล่งพลังงานไฟฟ้ามันบอกอะไรเราครับ บอกให้เรารู้ว่า โหลด หรืออุปกรณ์ทำงานที่เรียกว่าไฟหน้านั้น ในรถ Honda Wave ใช้ไฟจาก แมกนีโตไงครับเพราะต้องอาศัยการเหนี่ยวนำ ถึงจะทำให้เกิด พลังงานไฟฟ้า ไปทำให้มันทำงานได้ แต่ขณะเดียวกันไฟหน้าเช่นกันแต่เป็นไฟหน้าของ PCX ไม่จำเป็นต้องติดเครื่องแต่สามารถ ทำงานได้ นั่นหมายความว่าขณะที่มันทำงานได้นั้นล้อแม่เหล็กไม่หมุน ในแหล่งพลังงานไฟฟ้าในมอเตอร์ไซค์เรามีสองแหล่ง ในเมื่อตรงนั้นไม่ได้ทำงาน ก็ต้องเหลืออีกแหล่งหนึ่งคือมาจากไหนครับ แบตเตอรี่ คำถามคือ ถ้าคุณจะถามผมว่า RXZ เนี่ย ระบบไฟหน้าใช้แมกนีโตหรือแบตเตอรี่ คุณต้องถามผมอีกไหม ไม่ต้องถาม คุณพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้ว ว่าอ๋อ รถคันนี้นะ ไฟหน้าใช้ไฟจาก แบตเตอรี่หรือแมกนีโต ไม่ใช่หน้าที่ผมต้องมานั่งเขียนว่า Honda Wave Honda Night Honda Kick Honda Scoopy i Honda CZI Honda นั้น Honda นี้ Honda นู้น ใช้ไฟจากแมกนีโต ส่วน Honda นี้ Honda นี้ Honda นี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เพราะอะไรครับเพราะอีก5 ปีข้างหน้า มีรถออกมาใหม่ในหนังสือนี้ไม่เขียน คุณก็จะโทรมาถามผมอีกว่าอาจารย์ครับแล้วรถคันนี้เนี่ยใช้ไฟจากแบตเตอรี่หรือแมกนีโต เพราะผมมีหน้าที่สอนให้คุณจับปลา ไม่ใช่มีหน้าที่สอนให้คุณรู้ว่าปลานั้นมีชื่อว่าอะไรเข้าใจความหมายไหม เราต้องสอนวิธีจับปลาสอนวิธีให้เขารู้ว่า ตรงเนี้ยคืออะไรถามว่าทำไมอาจารย์ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาไปเรียนไฟแสงสว่าง หรือไปเรียนไฟสัญญาณเนี่ย มันต้องแยกให้ได้ว่าอ๋อ ไอตัวนี้ใช้ไฟจากนี้ไอนี้ใช้ไฟจากนี้มันมีความแตกต่าง เข้าใจยัง ทีนี้คำถามคือว่า อาจารย์ครับ สมมุติว่า เรามีความรู้นี้แล้วและจะไปตอบโจทย์ ช่างอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ เอเหรอ เอนะครับ อยากจะบอกว่าอาจารย์ครับผมมีความรู้ตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดไปสัก2 นาทีเนี่ยผมมีความรู้ที่จะไป ทำให้ช่างเนี่ยหลอกเราไม่ได้แล้วมีไหมมีแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่างเอขี่ Honda Wave 110i ไป ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าไฟหน้าไม่ติด ใช่ไหม ปรากฏว่าพอไปเข้าร้านแล้วเป็นไงครับ ช่างบอกเปลี่ยนแบตเตอรี่ช่างเอรู้ยังว่าหลอกไม่หลอก รู้ยัง รู้แล้วไง เฮ้ยไม่เกี่ยวอะไรกันน่ะ ใช่ไหม ไฟหน้ามันมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมไฟหน้าผมเสียคุณมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ไงนี่ไง ความรู้ที่เราต้องฉายภาพออกมาให้เห็นว่าอ๋อมีประโยชน์ตรงไหน บางคนบอกโอ้ยเรื่องนี้มันกระจอกนี่ใครก็รู้ไม่ต้องเรียนยังรู้เลยไม่มันยังมีอีกเยอะ มันยังมีไปต่อยอดอีกเยอะเพียงแต่ที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อเรื่องของ กำลังไฟฟ้าเรียนต่อเรื่องกระแสเรียนต่อเรื่องของโวลต์มันก็จะตอบต่ออีกว่า รถคันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเนี่ยถูกต้องไหม รถคันนี้ ไม่เปลี่ยนแบตถูกต้องไหม มีคำตอบอีก นะครับเพียงแต่ว่านี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าแค่เรารู้ว่า อุปกรณ์ทำงานในวงจรหรือรถเราที่มีปัญหาเนี่ย เดิมทีมันใช้พลังงานไฟฟ้าจากไหน มันก็มีคำตอบให้เรารู้แล้วว่าเขาหลอกหรือไม่หลอกเรา ใช่ไหมครับ อย่างช่างบางคน เนี่ย ไฟหน้ามันยังพอเห็นได้นะครับแต่ช่างบางคนแยกไม่ออก มีนะไม่ใช่ไม่มี ยังมีบางคนสงสัยอะ สงสัยว่าเอ๊ เกจวัดน้ำมันไม่ขึ้น มีปัญหาหรือเปล่า บางคนยังไปดูที่แมกนีโตอยู่เลยเพราะเขาไม่รู้ไง เขาไม่แน่ใจไง เพราะอะไรครับเพราะมันเกิดความสับสน สับสนคืออะไร สับสนก็เพราะว่า มันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะรณรงค์มากๆเลยสำหรับใครที่ ฟังอยู่ ทั้งในห้องเรียนนี้หรือในโลกโซเชียลเนี่ย คือไฟหน้าเนี่ย มันมองออกอยู่แล้ว ว่าโอเคมันติดเครื่องได้มันถึงไฟติดแต่ถ้าไม่ติดเครื่องมันไฟไม่ติด ผมรู้แล้วครับอาจารย์ว่าไฟหน้าเนี่ยใช้จากแมกนีโตแต่ถ้าไฟหน้า สามารถติดได้เลยโดยไม่ต้องติดเครื่องไอ้นี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่อันนี้มันจบ แต่ที่มันทำให้เกิดความสับสนแล้วทำให้แยกไม่ออกก็คืออะไร ก็คือเวลาแบตเตอรี่คุณมีปัญหา แต่คุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วคุณไปเลือก ที่จะใช้ คุณสมบัติข้อหนึ่งของระบบไฟชาร์จคือการจ่าย พลังงานไฟชาร์จเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ ก่อนและถึงจะเอาไฟจากการชาร์จแบตเตอรี่นั้นนะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยที่มันวิ่งไปชาร์จแล้วเนี่ยมันจะมีอีกทางหนึ่งเนี่ยไปใช้ในระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกจวัดน้ำมันไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเบรกไฟแต่อะไรหรือเรียกว่าไฟสัญญาณ พอทำมันอย่างนี้บ่อยๆมันก็เลยแยกไม่ออกว่าตกลงแล้วไอ้ไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดเนี่ย มันเป็นมาจากเบ็ด หรือต้นทางมาจากขดลวด แยกไม่ออก เพราะอะไรครับเพราะตอนเปิดกุญแจครั้งแรกเปิดไฟเลี้ยวมันก็ไม่ติด แต่พอติดเครื่องแล้วไฟเลี้ยวมันติด ก็อาจจะพาสับสนกลายเป็นว่าไปมองว่าไฟเลี้ยวใช้ไฟจาก แมกนีโต แต่จริงๆแล้วหาใช่ไหมหลักๆแล้วมันคือใช้ไฟจากแบตเตอรี่เพราะในสภาวะความเป็นจริงแล้วคือ แบตเตอรี่ถ้ามีไฟ ไฟเลี้ยวต้องสามารถทำงานได้แม้กระทั่งไม่ติดเครื่อง แต่ว่ามันตาลปัตรไปหมด เพราะส่วนใหญ่ไม่ยอมเปลี่ยนแบต แล้วหารู้ไหมจริงๆแล้วความคิดที่เข้าใจว่า มันคือการประหยัดที่ถูกต้อง มันเป็นบ่อเกิดของความ ฉิบหาย ฉิบหายคืออะไร ต้องพูดว่าภาษาไทยง่ายๆคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย บางคนก็ไปมองตัวเองว่ากลัวช่างจะหลอก พอช่างรู้สึกอย่างนั้นช่างก็เลยต้องทำอะไรต้องทำให้เซฟที่สุด แบตเตอรี่ลูกค้าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนหรอก เปลี่ยนทำไมอ่ะ ใช่ไหม สตาร์ทเครื่องไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้นี่เปลี่ยนแบตทำไมใช่ไหม ไอ้ช่างเองก็มองออกแล้วไอ้หน้าตาอย่างนี้มันคงไม่อยากเปลี่ยนหรอกแบตอ่ะนะเดี๋ยวหาว่าแพง ก็ไปกันได้ครับผีเน่าโลงผุ ต่างคนต่างกลัวกัน แต่หารู้ไหมจริงๆแล้วเป็นบ่อเกิดของความ ฉิบหาย นี่คือแหล่งจ่าย นี่คือสิ่งที่ผมพยายามขยายต่อในเรื่องแหล่งจ่ายว่า อุปกรณ์บางตัว มีความสำคัญและต้องการพลังงานที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ในรถหัวฉีด มันถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และ มีประสิทธิภาพ แต่คำถามคือผู้ใช้ มองว่า ไม่ต้องมี แบตเตอรี่อ่ะถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็โง่ดิ เสียตั้ง500อ่ะอย่าไปเปลี่ยนเลย สตาร์ทเท้าเอา เดี๋ยวมันก็ติด พอติดแล้วมีความรู้หน่อยนึงว่าเดี๋ยวมันก็เอาไฟจากไฟชาร์จมาทำให้ปั๊มทำงานได้ดีเอง แต่คุณลืมคิดไปว่า ทุกครั้งที่คุณเปิด ทุกครั้งที่คุณเปิด กุญแจ แล้วคุณสตาร์ทเท้า หมายถึงคุณไม่ได้สตาร์ทมือ การสตาร์ทเท้า มันเป็นการเอาไฟจากแมกนีโตเนี่ยเข้าไปสู่แบต ซึ่งเดิมแบตไม่มีพลังงานไฟฟ้า แล้วถึงจะเอาไฟจากที่เกิดจากพลังงานการ จากแมกนีโตเนี่ย ซึ่งผ่านตัวชาร์จแล้วแปลงเป็นไฟกระแสตรงแล้วเนี่ย วิ่งเข้าไปสู่ปั๊ม ซึ่งแน่นอนครับ ข้อเสียของแมกนีโตคือไฟมันไม่นิ่ง มันขึ้นตามความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ขณะที่คุณสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ออกมามันไม่สูงหรอกครับ คือพูดง่ายๆอาจจะไม่ถึง12โวลต์หรืออาจจะถึงก็ไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่ได้นิ่ง งั้นถ้าเกิดคุณคิดง่ายๆวันหนึ่งเนี่ย สตาร์ทขับออกไป ที่ทำงานแล้วคุณก็ขับสตาร์ทกลับมาเนี่ยวันหนึ่ง2 ครั้ง นี่ไม่นับไปกินข้าวตอนเที่ยงนะ แล้วถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ไปกลับเที่ยงด้วย ไปกินข้าวด้วย4 ครั้ง ปีหนึ่งคูณไป360กว่าวัน เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ พันกว่า ตีว่า 1,300 1,500แล้วกันนะ 1,500แล้วกันตีว่ากลมๆ 1,500เผื่อบางวันไปจอดห้างจอดอะไรด้วยเยอะแยะนะครับ นั่นแหละครับ คือเหตุของการที่คุณต้องเสียปั๊มในเวลาอันควร แล้วถ้าผมพูดอย่างเงี้ยคุณเข้าใจหรือยังว่าแหล่งจ่ายมีความสำคัญยังไง แล้วคุณก็เข้าใจใหม่ว่า ช่างบอกให้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนทำไมอ่ะใช้งานได้อยู่ ใช่ไหม เร็วกว่านั้น คืออะไร ในเมื่อแบตเตอรี่มันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะใช่ไหม ใส่ไปมันก็หนักถอดแบตออกไปอีกไอ้นี่คือ ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีฉลาดหรือไงดี ถ้าคิดได้อย่างคุณ คิดได้แบบนั้น บริษัทห้างร้าน ทุกยี่ห้อครับข้อแบตเตอรี่ออกหมดแล้วครับเพราะอะไร ลดต้นทุนเขา แล้วไม่คิดบ้างทำไมเขาออกไม่ได้ ทำไมเขาต้องมีแบตเตอรี่ก็เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เราคิดอ่ะ มันผิดไง ใครผิดอ่ะ คุณคิดว่าเขาผิดอ่ะแล้วเราถูกอ่ะคิดใหม่ ที่เราคิดว่าเราคิดถูกว่าเราคิดว่าเราไม่ต้องเสียตังค์500ในวันนี้ แต่หารู้ไหม เราต้องเสียตังค์ 2,000 กว่า ในวันข้างหน้านี่เฉพาะแค่ปั๊มนะ ยังไม่นับ ไอ้อื่นอีกนะ ยังไม่นับการทำงานที่ผิดพลาดอีกนะครับในรอบความเร็วรอบต่ำความเร็วรอบสูงที่เอาพลังงานไฟที่มันไม่ถูกต้องที่ไม่ควรอ่ะ ไปใช้ โดยเฉพาะในรถระบบหัวฉีดทั้งหลายเนี่ย เขาต้องการพลังงานไฟฟ้าที่ เสถียร และเป็นไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายตรงคือแบตเตอรี่ ไม่ใช่เอาไฟฟ้าจากแมกนีโตไปแปลงแล้วก็เอาไปจ่ายแล้วก็มีความไม่เสถียรเปลี่ยนแปลงตามความเร็วรอบ เนี่ยคือแค่ความรู้เรื่องของแหล่งจ่ายมาตอบโจทย์ให้เรา ส่วนไอ้แหล่งจ่ายมันจะเป็นแบตเตอรี่มีกี่เซลล์ ข้างในมีแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบ เมื่อก่อนผมก็สอนครับ หลังๆไม่สอนแล้ว หลังๆไม่สอนแล้ว เพราะอะไร เพราะมันจะมีกี่เซลล์มันจะมีแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบแต่ละเซลล์มันเท่ากับ 2.154 โวลต์อะไรก็ช่างมันเลยครับ เพราะอะไรครับ ก็เราไม่ได้ไปสร้างแบตเตอรี่ เรามีหน้าที่คือเลือกแบตเตอรี่มาให้ถูกกับสเปคของรถ แต่เราต้องไปพูดถึงกี่แอมแปร์โฮลกี่แอมแปร์ฮอลคืออะไร นะครับเราไม่ไปพูดถึงว่าข้างในมันมีแผ่นธาตุแผ่นธาตุลบมากแผ่นธาตุบวกอะไรพวกนี้ หรือข้างในมันทำมาจากนิกเกิลแคดเมียมอะไรเราไม่ได้เป็นผู้สร้างครับ แต่เราเป็นผู้ที่จะต้องเอามาใช้ในฐานะเป็นผู้ซ่อม หรือฐานะเป็นผู้ซื้อว่าจะซื้อยังไงให้ถูกต้อง ที่สำคัญตอนนี้เวลาไปซื้อจริงๆอ่ะเขาพูดว่าซื้อแบตเตอรี่ของคลิกของสกูปี้ไอหลักๆก็พูดกันอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเวลาภาษาที่ใช้จริงๆเราคงไม่ไปพูดหรอกว่าขอซื้อแบตเตอรี่ลูกที่มี6เซลล์เซลล์ละ 2.154 โวลต์ข้างในเป็นทัชทางไอแคดเมียมอะไรแบบ สูตรสมการเคมีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีครับเราก็ไปซื้อตามนั้นแหละครับเพียงแต่จะซื้อ 5M 3M 7M ให้ตรงสเปครุ่นก็แค่นั้นเอง นะครับ นะงั้นสไตล์การสอนผมก็จะเป็นประมาณว่าเป็นความรู้ที่เอาไปใช้ได้นี่ก็คือผมยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องของแหล่งจ่ายแล้ว มันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับทีนี้คำถามคือผมก็อยากให้คุณน่ะ ตรงเนี้ยไปเขียนมาว่าในรถหนึ่งคันที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ย คุณอาจจะพูดถึงเวฟพูดถึง PCX พูดถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณพูดมาว่าให้คุณเขียนมาว่า ในรถของคุณหนึ่งคันเนี่ยอย่างเช่นพี่ มนชัยอย่างเงี้ย ใช้รถ MSX อย่างเงี้ยอยากให้เขียนมาในหน้ากระดาษว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยหรือเรียกว่าโหลดเนี่ย ที่พี่มนชัยรู้จักเนี่ย อะไรบ้างที่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่อะไรบ้างที่ใช้ไฟจากแมกนีโต นะครับ ลองเขียนดูเขียนไฟหน้าผมใช้ไฟจากแมกนีโตครับไฟเลี้ยวผมใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับอะไรเงี้ยลองเขียนมาแบ่งเป็น2ช่องอ่ะ สองซีกซีกหนึ่งบอกว่าใช้ไฟจากแมกนีโตซีกหนึ่งใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลองดูครับแล้วเราเดี๋ยวมาคุยกันว่า มันจะบอกอะไรเราได้อีกต่อไป นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะบอกเราอีกว่า จารย์ครับช่างเขาบอกเราว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะ อันนี้หลอกเรื่องนี้ไม่หลอก มีคำตอบครับ ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากำลังวัตต์ไฟฟ้า นะเพราะหลายคนในนี้มาเรียนบางคนก็เปิดเผยบางคนก็ไม่เปิดเผย แต่ลึกๆคืออะไรครับไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากโดนหลอก แต่บางทีทำเองไม่ได้ ก็เลยอยากรู้ไว้ แต่ถ้ารู้แล้วสามารถทำเองได้ไม่ต้องกลัวเรื่องโดนหลอกครับเพราะเขาหลอกเราไม่ได้ แต่ถ้าเรียนแล้วทำไม่ได้ ก็โดนหลอกอยู่ดี อยู่ที่เขาจะหลอกคุณกี่ชั้น แต่อย่างน้อยๆถ้าเรารู้ว่าเขาหลอกเราก็จะได้รู้ว่าคราวต่อไปไม่ไป ใช่ไหมครับถึงแม้เราทำไม่ได้เพราะเหตุผลอะไรเราไม่มีเครื่องมือเราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีความพร้อมแต่ว่าเรารู้แล้วโอ้โหแหม รถกูไฟหน้าไม่ติดมึงบอกให้กูเปลี่ยนแบตเลยเฮีย ใช่ไหม ทั้งที่จริงแล้วเป็นไงครับ ไฟหน้ากูใช้อย่างไม่นิโตชัดๆอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็ได้แต่รู้แหละครับ จากนั้นเราก็ไม่ต้องเข้าแค่นั้นเองแต่ถ้าเรารู้แล้วทำเองได้จบไหมจบเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับนะก็หวังมีประโยชน์เดี๋ยวเรามาตามมันต่อในช่วงบ่ายว่า กำลังวัตต์ไฟฟ้าเนี่ยมันตอบให้เรารู้ได้ไหมว่าที่เขาช่างหรือช่างบอกเราว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่มันหลอกหรือไม่หลอก มาเจอกันช่วงบ่ายครับ